ปลาช่อนเขาจะไม่ค่อยสู้กับน้ำนะครับ เขาจะหาที่ที่น้ำนิ่งๆอยู่นะครับ เราก็พยายามเดินหาเลยครับ เขาจะไม่ต้องเสียเวลา มีตัวครับ มีตัวขยับในหญ้าฝั่งนู้นเลยครับ กัดครับ นี่ครับ มันแอบอยู่ในหญ้านะครับ ปลาพวกนี้ มาเลยครับ ไซส์ก็น่าจะ สามสี่ ขีดได้เลยครับตัวนี้ กับกบยางเรา ถ้าใช้กบยางเล็กๆมันจะไม่ค่อยระแวงนะปลา